สวัสดีครับผมวันนี้มีมีดยืมนะครับผม จากพี่ มิสเตอร์บิ๊กบอสนะครับพี่ใจดีนะ มีด แกว่าเป็นมีดจากช่างต่างประเทศนะผมก็ ถามแกว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของอเมริกานะครับผม โอ้โห คืออาจจะมีแสงแวบๆนะครับพอดีผมนั่งรีวิวใต้ต้นไม้นะครับผม ก็เป็นแสงธรรมชาตินะ ก็ สวยดีนะครับผมที่แรกผมเห็นด้ามจับนะผมยอมรับเลยนะด้ามอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ใหญ่ๆนะครับตรงนี้เล็กๆนะครับแต่พอจับเขาจริงๆอุ้มมือเราอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จับได้นะครับผมตรงนี้นี่ไม่ใช่ทำลายนะน่าจะเป็นการตีเหล็ก ประกบ ทับไปทับมานะครับผมเป็นลายดามัสกัสนะครับก็สวยดีนะครับ งานเขาทำเนียนด้ามจับเนียนมากนะครับผมมีรอง ทองเหลืองนะครับอันนี้ไม้ อะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนจะเป็นกระบวนการที่เหมือนกับใช้เรซินนะครับผมด้วยนะครับผม สวยดีนะ เนี่ยครับ custom นะครับผม ใหญ่ ใหญ่มาก ตลับเมตรผมอยู่ไหน เห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ เห็นนะอ๋อ อึ๊บ ขออภัย มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ถุงมือด้วยดีกว่านะ จะได้ไม่พลาด อากาศร้อนมากครับทุกคน ปีก่อนๆนี้นั่งรีวิวมีด นอกบ้านนี่ผมรู้สึกว่ามันไม่ร้อนขนาดนี้นะครับก็ยังแบบรีวิวได้สนุกสนุก เรื่อยๆครับทุกวันนี้ร้อนร้อนมากครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับก็ยังดีหมายถึงว่าดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะอย่าบ่นมากโอเค ต่อ มาคุยเรื่องมีดดีกว่านะครับ โอเค มาดู ความยาวของใบนะครับผมทุกคน เหล็กอะไรไม่ทราบเจ้าของก็จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้น่าจะได้มานานมากแล้วนะครับผม ใบนะครับ12นิ้วพอดีแต่คมเนี่ยประมาณ10นิ้วนะครับคมมันถึงแค่ตรงนี้นะครับผมประมาณ10นิ้วแต่จากตรงนี้จนถึงกาดเนี่ยนะครับ12นิ้วก็คือใบนะครับผมส่วนตัวด้ามนะครับก็5นิ้วครึ่งนะครับจนถึงตรงนี้เลย5นิ้วครึ่งนะครับ ก็ใบ1ฟุตด้าม5นิ้วนะครับ เป็นโบวี่แบบ อเมริกันเลยเหรอ โบวี่ดูโหดๆเลยนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดของใบเหรอ2นิ้วนะครับทุกคน เหล็กอะไรจำไม่ได้จริงๆนะครับเจ้าของจำไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดแกดูหรือแกนึกขึ้นมาได้และแกแจ้งมาเนี่ยนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปนะครับผม ความหนานะครับ 4.5 มิลนะครับ 4.5 มิลหนามาก ไม่มากนะหนากำลังดีแล้วกันนะครับถ้าหนามากๆหนุน8 มิล9 มิลนะครับ เก็บไว้นานอยู่ในซองด้วยและแถมไม่เป็นสนิมด้วยก็น่าจะพวกกลุ่มสแตนเลสมั้งครับนะ โอ้ยังคมดีอยู่เลยครับทุกคน ก็ยังมีสะดุดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ จริงๆขนาดนี้นะถ้าเก็บหนังเนี่ยกิฟเลยนะครับ ใช้ได้โอเคของเก่า แต่ยังคมดีอยู่นะครับ ถึงไหนแล้วอ๋อน้ำหนักครับโอเค นี่หนักเท่าไหร่ zero สิพ่อ อ๋อโทษ มันโดนโอเคอ่ะ น้ำหนักของ ตัวมีด เฉยๆนะครับ715 กรัมนะครับผม715 กรัม716 กรัมนะครับ โทษทีนะถ้าผมรวมซองเข้าไปด้วย ก็864 กรัมนะครับ โอเค โอ้ย มันยาวโดนนู่นโดนนี่ อ่ะมาดูงานซองนะครับงานฝรั่งนะครับเดินได้2ชั้นนะครับก็โอเคเดินมาจนสุดนะครับ ตรงนี้หลุดไหมเพราะผมที่ลองแง้มๆดูเพราะว่าของบ้านเราบางทีทำมาหลุดและตรงคมนะครับลองเหมือนกับจะเป็น ฟองน้ำแข็งๆนะครับผมลองที่คมนะตรงนี้ก็เย็บมาหนังจระเข้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ก็เดินได้2ชั้น โอเคก็แข็งแรงดีนะครับตรงนี้ก็ร้อยเข็มขัดได้นะครับ แข็งแรงไม่กล้าดึงเก่ากลัวขาดคามือซวยสนิมขึ้นแล้วนะครับ ซองหนังนะใช้ไปนานๆนะครับต้องยอมรับนะต้องมีการซ่อมนะครับ ไอ้พวกเนี้ยบางทีสนิมมันกัดหรือว่า มันจะหลุด เลยแต่ตอนนี้ยังได้อยู่ยังได้อีกนานนะครับ ผมเคยเจอซองขวานเก่าๆแต่ก็อายุ 50-60 ปีไง สภาพถึงเป็นอย่างนั้นนะครับหลายมือ โอ้ยเส้นผมใครเนี่ยใครทำเสน่ห์ผมหรือเปล่า นะครับ ลองใส่ให้ดูเบาๆ ผมต้องเอาอันนี้หลบนะ เดี๋ยวคมมีดไปกรีดของเขาขาดอีก ต้องระวัง ก็สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็สวยดีนะงานช่างต่างชาตินะครับดูเป็นแนวทางเนาะช่างบ้านเรานะครับ จะว่าไปจะเลียนแบบหรือจะอะไรเนี่ยครับดูงานซองนะครับคือของบ้านเราก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับมีดีกว่านี้ก็มีนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะ แต่ก็เราก็ดูปุ๊บแล้วเราก็เอาไว้เปรียบเทียบกับงานของเราหรือเราจะพัฒนาปรับปรุงอะไรก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ผมชอบงานด้ามเขามากเลยนะ เนียนมากเลยสวย อยู่มานานและไม่มีร่องรอยของการแบบ แยกปริอะไรเลยนะครับส่วนตรงนี้ไม่รู้ใช้อะไร ดูเหมือนว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นทั้งหมดนี่หมายถึงว่าทั้ง กาดแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ว่าไอ้ที่รัดคอตรงคอมีดตรงนี้นะครับจนถึงด้ามเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการเอาเหล็กมาตีพับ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 นะครับแล้วก็เอาชิ้นงานเหล็กที่ตัวเองตีพับมาทำนะครับ ก็สวยนะครับผม แล้วก็ดูนะครับเพื่อนๆลองดูนะ ของเก่านะครับ ไม่มี มันอาจจะมีจะบอกว่าไม่มีเลยมันอาจจะมีแต่ก็น้อยนะครับแล้วก็อัด กาวแข็งหรืออะไรเนี่ยนะครับไม่กล้าโอ้โหเหงื่อ เข้าตาเลยร้อน โทษทีเห็นไหม ผมให้ดูช่องตรงนี้นะครับผม ว่าเขาทำมาก็ปานีตนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับทุกคน งานต่างชาตินะครับฝรั่งนะ ก็ฝีมือก็ดีนะครับสวยดีนะเนียนครับผม ก็ขอบคุณพี่มิสเตอร์บิ๊กบอสนะครับที่ ให้ยืมมีดสวยๆมาให้ FC ชมนะครับโอ้โทษที เสียองศา อึ๊บให้เห็นซองด้วยนะครับอึ๊บ แต่ผมจะทำปกไง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ